3 ราศีฮะดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของวันพุธที่ 1 พฤศจิกายนนะฮะไม่มีนะฮะเบาได้เบานะฮะเราจะได้ save ไอ้ส่วนที่จะลงเนี่ยเอาไปไว้งวดอื่นก็ดีกว่านะเพราะงวดเนี่ยนะฮะดวงมันฝืดเรื่องเงินทองนะฮะแต่ต้องบอกว่าเป็นแค่วันเดียวนะเพราะเราดูแค่วันเดียวนะฮะว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยากการลงทุนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลงทุนหุ้นเหรียญตราหรือว่าจะเป็นน้ำมันเป็นทองคำอะไรก็ตามนะครับมันจะมีปัญหานะครับมาฮะราศีแรกคือราศีเมถุนนะฮะ ราศีเมถุนครับในวันดังกล่าวครับดาวประจำตัวก็ย้ายครับโคจรเป็นอริ ดาวประจำตัวอริคืออุปสรรคนะฮะเห็นไหมฮะดาวประจำตัวอยู่ตำแหน่งอุปสรรคนะครับมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วกลิ่นไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ ดาวโชคลาภคือดาวอังคารนะฮะโคจรเป็นประก็ปุปุปะปะนะฮะมันก็มีปัญหานะครับโชคลาภมีปัญหาฉะนั้นนะฮะมันก็เป็นนัยยะอย่างหนึ่งว่ามันจะฝืดๆนะฮะมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะหรือว่าลงมากนะครับไม่ได้กำไรนะฮะลงน้อยอาจจะเสียน้อยนะครับเหมือนกับลงทุนในเรื่องต่างๆนานาก็หวังผลยากหน่อยนะครับในวันที่1นะฮะซึ่งเป็นวันพุธนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับคนเกิดวันราศีเมถุนนะฮะในช่วงดังกล่าวนะฮะต้องระมัดระวังเรื่องของการตีความผิดด้วยนะครับก็คือตีตัวเลขเก็งอะไรต่างๆนานานะฮะมันพลาดนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนสักนะฮะงวดหนึ่งนะอย่าเพิ่งมาบางทีโดนต่อว่านะผมทำคลิปอยู่นะฮะว่าทำไมเขาอยากจะเสี่ยงโชคเขาอยากจะมีเงินนะฮะทำไมต้องมาทักอะไรนะฮะก็คือดาวในเรื่องของการลงทุนไม่มีฮะแต่ต้องบอกว่ามันเป็นโดยรวมนะครับของราศีนี้ไม่ใช่ทุกคนของราศีนี้ครับถ้าคุณจะลุ้นว่า เราอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยของราศีนี้ที่ถูกโฉลกหรือว่าเรื่องของกำไรมีหรือว่าถูกหวยโอเคก็ตามสะดวกคุณนะครับอันนี้ผมแค่บอกไว้ก่อนว่าวันดังกล่าวเนี่ยดวงมันฝืดๆนะราศีที่2นะฮะคือราศีกรกฎนะครับนี่คนราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกว่า ดาวประจำตัวของเราคือดาวพระจันทร์นะฮะวันดังกล่าวพระจันทร์นะครับจันทร์เจ้าขาขอข้าวขอแกงเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าเงินเรื่องโชคลาภกันนะฮะดาวพระจันทร์นะฮะโคจรวินาศนะครับโคจรวินาศ กลิ่นไม่ค่อยดีแล้วนะฮะแถมดาวการเงินนะฮะของคนราศีกรกฎเนี่ยคือดาวอาทิตย์นะครับและดาวอาทิตย์ในโคจรเขาเรียกว่าเป็นนิจนะครับมันหมายถึงหมดพลัง ดาวการเงินหมดพลังอ่อนพลังแรงด้วยนะครับเจอดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นดาวศัตรูของการเงินนะครับมันจะมีเรื่องเสียตังค์มากกว่าด้วยนะฉะนั้นนะครับเมื่อมุมดาววันดังกล่าวครับเป็นช่วงเวลาของการเสียตังค์นะครับแม้ว่าถ้าคุณจะลงไปหนักเนี่ยมันก็จะเสียหนักนะครับก็ต้องเตือนว่าช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็อาจจะยกยอดไว้งวดถัดไปหรือว่างวดอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าในรอบของวันพุธที่1นี้นะครับดวงไม่ค่อยสวยในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดวงไม่ค่อยสวยนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับฉะนั้นก็เว้นสักวันก็ได้ครับแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะหรือว่าจะหลังจากนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะเราไม่ได้ดูดวงวันนั้นนะครับเราดูแค่พุธที่1เท่านั้นนะครับโอเคเนาะ แล้วก็แต่ต้องบอกฮะคนราศีกรกฎนะครับมันจะมีเรื่องดีนะฮะ มันก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะฮะวันดังกล่าวเนี้ยข้อดีนะครับดาวผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ดาวการงานโดดเด่นนะครับแปลว่ามันไปโฟกัสที่เด่นคือ เรื่องงานเรื่องการติดต่อเจรจานะครับหรือว่าเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะฮะเห็นไหมมันก็มีเรื่องดีที่แตกต่างกัน นะครับโอเคเนาะ แต่ผมวกมานิดนึงนะฮะคนราศีเมถุนเมื่อสักครู่นะฮะมันก็มีเรื่องเด่นเหมือนกันนะฮะคือเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาเหมือนกันนะครับหรือมีคนมาช่วยเรื่องงานนะครับดาวการงานเด่นนะฮะดาวพฤหัสโคจรเป็นลาภโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งคู่เลยทั้ง เมถุนและกรกฎนะครับเด่นเรื่องงานเด่นเรื่องคนช่วยเหลือ support นะครับแล้วก็มีความเฮงในการแก้ปัญหาแต่ว่าไม่เด่นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะคนเรามันจะ ได้อย่างเสียอย่างเนาะแล้วแต่วันนะครับต่อมาครับราศีสุดท้ายนะครับ ถือเป็น <coughs> ราศีที่ ต้องระวังนะครับเรื่องการลงทุน <coughs> ตัวครับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเรื่องของการใช้เงินนะครับแล้วมันไม่ได้นะฮะหรือว่าการลงทุนล่วงหน้านั้นแล้วจะหวังผลในวันพุธที่1นะครับมันจะยากเป็นพิเศษคือราศีมังกรนะครับคนราศีมังกรเนี่ยแต่เดี๋ยวผมบอกว่ามีข้อดีเรื่องอะไรด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าต้องไม่ดีอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของเงินทองช่วงนี้มันจะฝืดๆนะครับแล้วมันหนืดๆมากด้วยนะฮะรวมถึงนะครับมุมดาวพระศุกร์ของคนราศีมังกรก็โคจรมรณะนะครับแหม ดาวแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดาวแห่งเรื่องของเงินสดดาวแห่งเรื่องของเงินอะไรที่แบบพิเศษพิเศษนะฮะมันโคจรมรณะมันก็แย่นะครับมันก็ไม่โอเคนะครับฉะนั้นก็เลี่ยงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับแต่มันก็มีข้อดีครับบอกว่าคนราศีมังกรเนี่ยมันมีจุดเด่นนะครับในวันดังกล่าวคือ1นะฮะอันนี้คือมีดวงเรื่องของงานนะครับประสบความสำเร็จครับมีข่าวดีๆและมีคนเมตตานะครับก็ต้องบอกว่าถ้าผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะครับท่านจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาได้ดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องการหมุนเงินโดยทั่วไปนะถ้ามีหนี้สินแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองโอเคยังพอหมุนได้นะครับแต่มันไม่ได้เป็นโชคเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือล็อตเตอรี่หรือว่าการลงทุนนะฮะเป็นการหมุนด้านอื่นนะครับหรือซื้อของได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจ และถ้าคุณลุ้นเรื่องงานอยู่นะครับคุณจะมีข่าวดีเรื่องงานนะครับเป็นวันที่คนช่วยเหลือมีคนช่วยแก้ปัญหามาผลงานที่น่าพอใจแล้วก็มีเงินพิเศษพิเศษอาจจะเป็นเงินที่คงค้างเก่าๆนะฮะหรือว่าถ้าค้าขายกับขายดีนะบอกว่ามันต้องมาจากแรงกายเนี่ยฮะมาจากปากเปียกปากแฉะนะสังเกตไหม คนราศีมังกรเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆนะฮะกว่าจะได้หรือว่ามีโชคฟุกๆเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานนะครับ จากงวดหนึ่งไปอีกงวดหนึ่งโอ้โหบางทีแบบลืมไปเลยนะฮะว่า ล่าสุดคุณถูกหวยเมื่อไหร่นะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรมันเด่นเรื่องของคำพูดวาจาช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จนะครับขายงานดีค้าขายเด่นนะครับหรือว่าคุยเจรจาเรื่องเงินทองหรือว่าแก้ปัญหาเด่นนะครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือมันดีหลายเรื่องนะเพียงแต่ว่ามันเป็นจุดบอดข้อหนึ่งคือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วก็การลงทุนในช่วงวันพุธที่1พฤศจิกายนนะครับโอเคนะฮะทั้ง3ราศีนี้สรุปก็คือเมถุนนะฮะกรกฎนะฮะแล้วก็ราศีมังกรนะครับ3ราศีที่ดวงเรียกว่าเบาๆนะฮะอย่าลงทุนหนักนะครับเพราะผมพูดเสมอว่ามันมีแล้วนะฮะที่คนรู้จักนะฮะที่เขาขายรถนะฮะเพื่อจะเราไปซื้อบ้านขายที่ทางครับเอาไปซื้อหวยนะฮะขายที่ทางนะฮะเอาไปซื้อหวยหรือไปลงทุนนะฮะแล้ววันเดียวนะฮะเจ๊งหมดเลยก็มีนะฮะก็ต้องเตือนไว้นะครับดาวมันมีลักษณะแบบนี้ก็ต้องขออนุญาตเตือนนะครับคุณจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับคุณจะเสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เป็นไรครับเพราะว่าเป็นตังค์ของเรานะฮะแต่ก็เล่าให้ฟังว่าจากนี้ต้องระมัดระวังในการโดยเฉพาะงวดนะครับ safe หน่อยแล้วกันนะฮะโชคดีมีความสุขครับ ขอให้มีความหวังในทุกๆเรื่องนะครับเป็นกำลังใจนะฮะ สวัสดีครับ